อาจารย์วีระคุณณัฐพงศ์สวัสดีครับผม
อืม
คืองี้ครับอาจารย์ฮะพอดีผมมีเรื่องกลุ้มใจเรื่อง คือผมไปรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยมาสองครั้งแล้วกับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับผม
อืม
ก็เลยอยากจะปรึกษาอาจารย์ว่าเราควรจะ
เราควร
คุยกับแบงก์
ขายทรัพย์สินนั้นทิ้งแล้วก็ใช้หนี้
ใช่ไหมฮะ
ใช่
คือเราควรจะไปบอกแบงก์เขาว่า
เราควรไปหาทางขายทรัพย์สินนั้นใช้หนี้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
อืม
อืม
คือเราไม่ควรทู่ซีผ่อนต่อไปอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ไม่ใช่ถ้าคุณขายได้คุณขายล้างหนี้ดีกว่า
อ๋อคืองี้ไอ้บ้านหลังเนี้ยพยายามขายมา3-4 ปีแล้วมันก็ขายไม่ได้
แล้วขายให้มันถูกๆขายให้มันถูก
อ๋อขายมันถูกๆแล้ว
ๆเออขายให้มันถูกๆถ้าเราเขาซื้อเท่าไหร่ก็ขายอย่างนั้นละขายได้
อ๋อแล้วเหลือที่แล้วเหลือเท่าไหร่
เออเหลือเท่าไหร่ค่อยว่าอีกทีนึงใช่เอาอย่างนั้นนะ
เข้าไปคุยกับแบงก์ทีหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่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 
และอีกวิธีหนึ่งสมมติถ้าเราบอกแบงก์เขาว่าเราไม่ผ่อนต่อแล้วเขายึดไปขายทอดตลาด
ไอ้อย่างนั้นสู้เราขายเองไม่ไอ้งั้นสู้เราขายเองไม่ได้
แล้วเหลือ อืม
เราขายเองอะดีที่สุดครับเรา
ครับครับ
ครับ
ขายเองนี่ดีที่สุดเพราะถ้าเขาขายเนี่ยเราไม่รู้ว่าระหว่างทางดอกมันจะคูณเท่าไหร่อะไรต่ออะไรขายเองดีที่สุดฮะ
อืมครับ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 โอเค
ประกาศขายแล้วยังขายไม่ได้ก็ลดราคาลงมาเอามึงอยากจะซื้อเท่าไหร่ซื้อเลยจบ
งั้นขอบคุณอาจารย์
อืม
อ๋อแล้วเหลือเท่าไหร่แล้วก็ไปเคลียร์กับแบงก์
เออเหลือเท่าไหร่ค่อยว่ากันถ้าเหลือเกินหนี้ก็ไม่มีปัญหาถ้าเหลือน้อยกว่าหนี้ก็เหลือหนี้น้อย
อืม
อ๋อครับครับครับ
เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีคิด
แต่ในช่วงที่แล้วถ้าเกิดมันขายไม่ได้ไงทำยังไงอะฮะ
เออมันต้องขายได้ฮะมันต้องขายได้ฮะมันต้องมีราคาหนึ่งที่คนซื้อครับต้องขายได้เชื่อผม
อ๋อครับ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 
ครับ
ครับ
โอเคโอเคงั้นขอบคุณมากครับอาจารย์ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
10 ล้านขายไม่ได้ขาย5 ล้าน
อ่า
5 ล้านขายไม่ได้ขายล้านเดียว
ซื้อ
ต้องมีคนซื้อสิวะ
<laughs> ซื้อเลย
ใช่ไหม ถูกไหม
<laughs> ใช่ใช่
เออ ใครบอกว่าขายไม่ได้ไม่จริงอ่ะ
เออมัน
มันต้องมีคนซื้อนะมันต้องมีราคาหนึ่งที่คนเออเอาไว้ยอมไว้อะไรเงี้ยเออใช่ไหม
ต้องตรงกันละที่ราคาหนึ่ง เออเออใช่